ต่อกันที่นโยบายในการคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนในสังคมนะครับคุณผู้ชม คือสืบเนื่องจากกรณีที่อาจจะมีประชาชนหลายคนนี่นะครับ คือเรียกว่ากระทำความผิดแล้วก็มีคดีความติดตัว บางคนเนี่ยประวัติก็ถูกบันทึกอยู่ในระบบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงตัว ปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยมานะครับ ที่ผ่านมาอาจจะเคยทำความผิดมาบ้าง ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิต แต่ที่สำคัญนะครับสังคมก็หลายๆคนก็เป็นการให้โอกาสสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้ และที่สำคัญนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีโครงการลบประวัติล้างความผิด แล้วก็คืนชีวิตให้ โดยในส่วนนี้นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เร่งแก้ประวัติอาชญากรนะครับสำหรับในโครงการดังกล่าว เพื่อที่จะคืนความเป็นธรรมให้แก่ประชาชน ผู้บริสุทธิ์เนี่ยให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติสุขในสังคมได้ต่อไปครับ คุณผู้ชมครับด้วยปรากฏว่าปัจจุบันสังคมให้ความสำคัญต่อการตรวจสอบประวัติของบุคคลมากขึ้น หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐแล้วก็เอกชนครับ มีความต้องการบุคคลที่ปราศจากประวัติอาชญากรรม เข้ามาทำงานในองค์กร บริษัทของตน จึงมีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบคุณสมบัติต่างๆ ซึ่งประชาชนต้องแสดงผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ประกอบในการสมัครงานด้วยประชาชนซึ่งเคยมีประวัติถูกฟ้องคดีอาญา แต่ว่าศาลยกฟ้อง ก็จะยังคงมีประวัติอาชญากรรม อยู่ในฐานข้อมูลของกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับ ทำให้อาจถูกตัดสิทธิ์ ไม่ได้รับการพิจารณาเข้าทำงาน ขาดโอกาสในการกลับไปใช้ชีวิตใหม่ เฉกเช่นกับประชาชนคนอื่นๆครับ ในการนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องดังกล่าวจึงได้มอบหมายให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจหรือพอถอโดยกองทะเบียนประวัติอาชญากร เร่งศึกษาและแก้ไขระเบียบ ในเรื่องดังกล่าวเพื่อที่จะคืนความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติสุขได้ในสังคม และก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ด้านการทะเบียนประวัติอาชญากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้อยู่ในระดับมาตรฐานสากลสอดคล้องและก็เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างเร่งด่วน โดยล่าสุดนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการประกาศใช้ระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยประมวลระเบียบการตำรวจไม่เกี่ยวกับคดีลักษณะที่ สามสิบสอง การพิมพ์ลายนิ้วมือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันระเบียบฉบับดังกล่าวนะครับมีผลบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวนะครับว่าเดิมเนี่ยตามระเบียบการปฏิบัติของตำรวจนั้นได้กำหนดให้นำข้อมูลและลายพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหามาจัดเก็บลงในฐานข้อมูลทะเบียนประวัติอาชญากรไว้ก่อนแม้ว่าต่อมาพนักงานอัยการจะมีคำสั่งไม่ฟ้องหรือศาลมีคำพิพากษายกฟ้องก็ไม่ได้นำรายชื่อของผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยเหล่านั้นออกจากทะเบียนประวัติอาชญากรโดยอัตโนมัติแต่ว่าสถานีตำรวจเจ้าของคดีต้องรายงานผลคดีมายังกองทะเบียนประวัติอาชญากรเพื่อให้คัดชื่อออกไปครับซึ่งทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจึงได้มีการจัดทำโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้กับประชาชนเพื่อที่จะคืนความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติสุขได้ในสังคมครับ
ก็ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านผบตรเนี่ยได้ ริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่สมัยท่านผบสุวัฒน์นะจนกระทั่งส่งผ่านต่อมาถึงท่านผบดำรงศักดิ์ท่านผบท่านผบตรดำรงศักดิ์ท่านได้แก้ระเบียบใหม่นะครับก็ทำให้จากเดิมนะครับเรามีประชาชนเนี่ยที่สั่งสมมาเป็นสิบ สิบปีนะครับประชาชนเนี่ยเขาเหมือนตกทุกข์ทรมานนะครับนะไม่มีงานทำเรามีทะเบียนประวัติที่ ติดค้างประชาชนอยู่เนี่ยอยู่ถึงสิบสามล้านคนนะสิบเจ็ดล้านแผ่นพิมพ์มือนะครับซึ่งประชาชนสิบสามล้านคนเนี่ยนะครับ จำนวนมากคดีก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่ทราบว่าจะไปเอาชื่อเขาออกจากประวัติอาชญากรได้ยังไงนะครับอย่างเดียววิธีการเดียวที่จะออกได้คือต้องตายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นนะครับว่าที่ผ่านมาเขาต้องมาเข้าคิวเป็นแถวเลยนะ ที่หลังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะเข้าคิวท้ายแถวยาวเลยที่กองทะเบียนประวัติอาชญากรไปโรงพัก จะไปหาผู้กำกับโรงพักก็บอกว่า ไม่รู้เรื่องต้องไปลบที่กองทะเบียนประวัติไปที่กองทะเบียนประวัติอาชญากร ก็บอกว่าก็ไม่รู้อีกก็โยนมาโรงพักอีกนะชาวบ้านเสียเงินเสียทองมาจากตำบลหมู่บ้านนะครับนะก็ กลับไปก็มือเปล่าเหมือนเดิมก็ยังติดแบ็คลิสต์ประวัติอาชญากรอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านผบตรสุวัฒน์นะจึงได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งผ่านต่อไปถึงท่านผบตรดำรงศักดิ์ผมเป็นคนขับเคลื่อนนะครับก็จึงได้จัดทำโครงการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้กับประชาชน นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามาไล่ทั้งหมดมาสกัดทั้งหมดเราจะเห็นว่าคดีประชาชนเขาเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ไม่มีใครไปเอ่อเอาชื่อเขาออกจากประวัติอาชญากร นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงแก้ไขระเบียบใหม่นะครับนะโดยยึดหลัก กฎหมายรัฐธรรมนูญนะตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะเพราะฉะนั้นจากทั้งหมดนะครับวันนี้ที่เรามีการแก้ไขระเบียบใหม่ต่างๆนะครับในการพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหานะเราแยกเป็นสองฐานความผิดเราเราแยกเป็นสองถังข้อมูลในการเก็บก็คือถังอาชญากรอันนี้คือศาลพิพากษาลงโทษจำคุกเกินกว่าหนึ่งปีอันนี้เป็นประวัติเป็นอาชญากรนะอีกส่วนหนึ่งก็คือ ประวัติที่เขา คดีเสร็จสิ้นแล้วแล้วศาลพิพากษาจำคุกเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนนะหรือรอลงอาญาหรือกระทำโดยประมาท ส่วนนี้ วันนี้เราต้องเอาประวัติเขาออกจากระบบนะครับเวลาเขามาขอคัดหรือว่าขอให้รับรองนะชื่อเขาจะไม่ปรากฏว่าเขาเป็นบุคคลที่มีประวัติการต้องโทษคดีอาญาเขาก็สามารถไปทำงานได้วันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้เรา ลบประวัติให้เขาออกไปทั้งหมดเก้าล้านกว่าคน แสดงว่าอะไรครับคนเก้าล้านกว่าเนี่ยนะครับเขามีชีวิตใหม่สามารถไปทำงานได้กลับคืนสู่สังคมได้ถ้าเขาเป็นเด็กเขาก็กลับไปสู่วัยเรียนได้นะครับนะอย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยไปเป็นภาคีอนุสัญญาสิทธิเด็กมาแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเป็นกระบวนการยุติธรรมนะที่ ถูกต้องชัดเจนนะถ้าจับต้องดำเนินการโดยเด็ดขาดแต่ถ้าเขาไม่ผิดต้องคืนสิทธิ์และดูแลเขานะครับในส่วนนี้นะครับหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยในส่วนทั้งหมดเก้าล้านกว่านะครับ สิ้นเดือนนี้ผมจะทำเป็นเว็บไซต์นะเป็นเว็บไซต์ของกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับที่จะแจ้งประชาชนทั้งหมดนะและผมจะ kick off สิ้นเดือนนี้นะแต่ว่าณเวลานี้นะครับถ้าประชาชนสงสัยต้องการเอกสารนะครับเพื่อจะไปรับรองตัวเองเข้าทำงานให้ท่านไปติดต่อที่ผู้กำกับโรงพักสนหรือสภใกล้บ้านนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองได้กำชับผู้กำกับโรงพักไปทุกที่แล้วแล้ววันนี้เขาก็ลิงก์ข้อมูลกับกองทะเบียนประวัติอาชญากรนะครับแต่เราจะทำเว็บไซต์สิ้นเดือนนี้อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องมาโรงพักแค่คุณเข้าไปในเว็บเนี่ยนะคุณก็ปริ้นออกมาออกมาได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะพยายามให้ประชาชนเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับครับผม